เอ่อ ตอนนี้ประมาณหกโมงสิบนาทีครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆครับ ไปดูบรรยากาศการตักบาตรตอนเช้านะครับ ที่สังขบุรีครับสะพานมอญครับผม เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็แปลงร่างเป็นชาวมอญครับ เดี๋ยวไปตักบาตรกัน เราก็ใช้เวลาประมาณ เอ่อสิบนาทีครับผมในการ เดินเท้านะครับ จากฝั่งไทยไปที่ฝั่งมอญครับ เพื่อที่จะไปตักบาตรครับผม ก็จะมีคนไทยหลายคนนะครับ ที่แต่งตัวเป็นชาวมอญเป็นไทยมอญนะครับ น่ารักน่ารักครับ เป็นผ้า คล้ายๆผ้าสิ้นของไทยนะ เป็นขาวสลับแดงครับผมก็สวยดีครับดูน่ารักดี แล้วก็ตามทางนะครับเราจะเห็นเด็กชาวมอญนะครับผมมากมายที่ รอปะแป้งเราแล้วก็ ถ่ายรูปกับเรานะครับ น่ารักดีครับ ก็เก็บภาพเป็นที่ระลึกนะครับ ก็บรรยากาศฝั่งมอญนะครับ คนรอตักบาตรเยอะมาก เมื่อวานนะครับ เป็นวันมาฆบูชาด้วยครับ ก็ทำให้คนรอตักบาตรค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ลักษณะบาตรของชาวมอญนี่สวยมากเลยครับ
ผมมาตักบาตรที่มอญเป็นครั้งแรกนะครับ ผมรู้สึกว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ย มีทั้งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความน่ารัก ความเป็นกันเองครับ ที่นี่อยู่ทั้งชาวไทย ชาวมอญ ชาวกะเหรี่ยงครับ ทั้งสามเผ่าพันธุ์นี้อยู่กันได้โดยแบบไม่อึดอัดครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน มีความน่ารัก ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ ช่วยกันทำมาหากิน ใครไม่มีลูกค้า ใครไม่มีแขก ก็แนะนำกันให้ครับ อยู่กันแบบน่ารักน่ารักครับ ส่วนใหญ่แล้วนับถือชาวพุทธกันหมดครับ วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ทุกอย่างรอบตัวที่สะพานมอญสังขบุรีครับ ผมรู้สึกว่ามันมีมนต์เสน่ห์มนต์ขลัง อย่างมากเลยครับ ที่อยู่ในประเทศไทยในฝั่งตะวันตกของเรา ดินแดนที่ศาสนาพุทธเข้ามาถึงแผ่นดินนี้ครับ ถึงแม้จะเป็นดินแดนแห่งความหลากหลายชาติพันธุ์ครับ แต่มันมีความน่ารัก ความสงบ ความเรียบง่าย มนต์เสน่ห์ต้องขลังครับ ที่ทุกคนไปแล้วเนี่ย จำไม่รู้ลืมครับ ผมขอจดจำและบันทึกความทรงจำนะครับ ครั้งหนึ่งที่ผมได้ไปตักบาตรที่สังขบุรีไว้นะครับ ขอให้ทุกคนดูอย่างมีความสุขครับ อิ่มบุญอิ่มใจครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับของที่ชาวมอญสังขบุรีนะครับ สะพานมอญครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าหลังจากตักบาตรเสร็จครับบรรยากาศน่ารักน่ารักของชาวมอญไทยนะฮะนี่ตลาดชาวมอญฮะร้านอาหารก็น่ารักการแต่งตัวก็น่ารักครับผม มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับผมที่สะพานมอญครับผมเท่านี้ครับผมที่เก็บมาฝากครับขอบคุณครับ